อ.เฉลิมชัย เดือดหลังคนลืออาถรรพ์รูปปั้นสาวอาข่าทำน้ำท่วมแม่สาย เหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนแม่สาย ท่าขี้เหล็กตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้เกิดความเสียหายร้ายแรงบริเวณดังกล่าวเผชิญกับอุทกภัยรุนแรงที่สุดในรอบ แปดสิบ ปีจากข้อมูลของนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย ประเด็นที่หนึ่ง รูปปั้นสาวอาข่ากับตำนานนางนอน ท่ามกลางความเสียหายที่เกิดขึ้นมีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับอาถรรพ์ประติมากรรมสาวอาข่าที่ตั้งอยู่หน้าด่านแม่สายถูกนำไปเทียบเคียงกับตำนานนางนอนรูปปั้นที่มีเพียงส่วนหัวไม่มีลำตัวถูกมองว่าเป็นลางบอกเหตุไม่ดีเหมือนคนคอขาดลอยกลางน้ำท่วมภายหลังเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมรูปปั้นสาวอาข่าถูกเคลื่อนย้ายออกจากจุดดังกล่าว รายละเอียดประเด็นที่หนึ่ง มุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่ารูปปั้นสาวอาข่าเป็นสาเหตุของน้ำท่วมเนื่องจากตำนานนางนอนในพื้นที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์น้ำท่วมความเชื่อดังกล่าวอาจเป็นสาเหตุให้เกิดความหวาดกลัวและความไม่สบายใจในหมู่ชาวบ้าน ประเด็นที่สอง ศิลปินแห่งชาติปะทะความเชื่อ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติได้แสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจส่วนตัวโดยโพสต์คลิปแสดงความไม่เห็นด้วยกับความเชื่อที่โยงเหตุการณ์น้ำท่วมกับรูปปั้นสาวอาข่าอาจารย์เฉลิมชัยระบุว่าความเชื่อและข่าวลือเป็นสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์การโทษรูปปั้นเป็นเรื่องไร้สาระศิลปะไม่เคยทำร้ายใครพร้อมกับเสนอให้ย้ายรูปปั้นไปตั้งที่หอศิลป์พิพิธภัณฑ์ร่วมสมัยเมืองเชียงราย รายละเอียดประเด็นที่สอง อาจารย์เฉลิมชัยแสดงความไม่พอใจต่อการที่คนไปโยงเหตุการณ์น้ำท่วมกับรูปปั้นมองว่าเป็นการโทษศิลปะโดยไม่เข้าใจการแสดงความคิดเห็นของอาจารย์เฉลิมชัยสะท้อนถึงความแตกต่างของมุมมองระหว่างศิลปินและคนทั่วไป สรุป เหตุการณ์น้ำท่วมแม่สายท่าขี้เหล็กสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความหวาดกลัวของคนในพื้นที่การโยงเหตุการณ์น้ำท่วมกับรูปปั้นสาวอาข่าแสดงให้เห็นถึงความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ยังคงมีอยู่ในขณะเดียวกันอาจารย์เฉลิมชัยได้แสดงความคิดเห็นที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อดังกล่าวสะท้อนถึงความแตกต่างของมุมมองระหว่างศิลปะและความเชื่อ